สวัสดีค่ะ หลังจากที่ล้ม ฉันได้ใช้ชีวิตอยู่กับตนเองคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ และฉันก็ได้เจอวิธีการจัดการการเงินวิธีหนึ่งค่ะ ที่ฉันลองใช้แล้วมันโอเคมากสำหรับฉันแล้วมันก็ทำให้ระบบการเงินส่วนตัวของฉันค่อยๆ ดีขึ้นตามลำดับชั้น ฉันจึงอยากมาแบ่งปัน ให้เพื่อนได้นำไปปรับใช้กันค่ะหนึ่งทุกครั้งที่เราได้รับเงินมาไม่ว่าจะได้รับจากอะไรเป็นรายได้จากทางไหนให้เราแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งเงินกระเป๋านี้เป็นเงินสำหรับการใช้จ่ายประจำวันของเรานะคะ สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องรู้สึกผิดนะคะ แต่เมื่อหมดแล้วไม่ควรจะไปรบกวนกระเป๋าอื่นๆนะคะ ส่วนที่สองเป็นกระเป๋าของเงินที่ใช้สำหรับต่อยอดลงทุนค่ะ เป็นการลงทุนเล็กๆ เพื่อให้เงินเราเติบโตนะคะ แม้แต่เงิน ห้า บาท สิบ บาท ไม่ว่าจะแบ่งออกมาได้เท่าไหร่ก็ขอให้ทำอย่างมีระเบียบและทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ส่วนที่ สาม เป็นเงินสำหรับป้องกันค่าเงินส่วนนี้คือเงินสำรองฉุกเฉินของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเงินกองที่ สี่ เป็นเงินสำหรับโอกาสและจังหวะชีวิตค่ะเงินก้อนเล็ก ๆ นี้มีไว้เพื่อใช้ในโอกาสใหม่ๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ เช่นการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ หรือการลงทุนกับตนเองการเรียนรู้การลงคอร์สเพื่อที่จะให้ตัวเราเติบโตขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าคิดว่าเป็นเงินเพียงจำนวนเล็กน้อยแล้วจะไม่มีความหมายนะคะ เงินแค่หลักสิบนี่แหละค่ะที่เปลี่ยนชีวิตคนมานักต่อนักแล้ว ขอแค่เริ่มต้นอย่างมีเป้าหมายและทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ